ระวังมิจฉาชีพแอบอ้างขายมังคุดคัดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช บันทึกเทปวันนี้ 4 มกราคม 2567 หรือ 4 มกราคม 2567 ก็อ่านออกเสียงได้ทั้งสองแบบนะครับ ในเรื่องของกลุ่มมิจฉาชีพตอนนี้ครับ มีการแอบอ้างเปิดเพจ Facebook ปลอมขึ้นมาครับ หรืออาจจะมีไลน์ปลอมก็ได้นะครับ แต่หลักๆเนี่ยจะเป็นเพจ Facebook ปลอมในการหลอกขายมังคุดคัด ซึ่งเป็นสินค้าขึ้นชื่อเป็นสินค้าโอท็อปจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ทางภาคใต้ของเราเลยครับ นะครับ หลายๆท่านเนี่ยได้สั่งซื้อมังคุดคัดนะครับ จากทางเพจ Facebook ของมังคุดคัดนะครับ แล้วก็โอนเงินเข้าไปแล้วปรากฏว่าโดนกลายเป็นกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ หลอกให้โอนเงินนะครับอันนี้มันมีอะไรแววๆอยู่ที่สันจมูกนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมนะครับ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้องระมัดระวังกันนิดนึงในเรื่องของการสั่งซื้อมังคุดคัดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยไม่ได้เกิดจากที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เนื่องจากว่ากลุ่มบุคคลอื่นครับแอบอ้างว่าเป็นมังคุดคัดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มีการแอบอ้างนะครับ แอบอ้างว่าขายมังคุดคัดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เปิดเพจ Facebook ปลอมขึ้นมาในการหลอกลวงประชาชนครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นกระแส fever แล้วครับ เรื่องของมังคุดคัดครับ กระแส fever เนี่ยเดี๋ยวท่านต้องไปหาข้อมูลเอาเองนะครับว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ มันเกิดกระแส fever มาแล้วครับว่ามังคุดคัดเนี่ยโอ้กระแสโด่งดังมาแล้วครับ เริ่มกลับมาโด่งดังแล้วครับมังคุดคัดครับ นะครับจาก สินค้าที่ มีประชาชนรู้จักกันน้อยๆครับ ตอนนี้มังคุดคัดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นที่ชื่นชอบเป็นที่นิยมกันครับ ก็เลยมีการ เปิดเพจ Facebook ปลอมเพื่อในใช้ในการหลอกลวงครับ ให้โอนเงินสั่งซื้อมังคุดคัดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเขาแอบอ้างมาแบบนั้นครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนครับ ถ้าจะซื้อมังคุดคัดเนี่ยท่านไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้ครับ ไปเที่ยวด้วยครับ พี่น้องไทยพุทธครับ ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ หรือชื่อแบบย่อๆที่เราเรียกกันติดปากว่าวัดพระธาตุนครศรีธรรมราชครับ หรือถ้าเป็นพี่น้องอิสลามนะครับ ถ้าจะซื้อมังคุดคัดทานครับ ก็ซื้อได้อยู่ที่ถนนที่ริมนอกรั้ววัดครับ อยู่ที่บริเวณถนนราชดำเนินหน้าวัดพระบรมมหาธาตุวรมหาวิหารของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ นะครับเขามีขายอยู่ 2 จุดครับ ถ้าด้านในวัดพระธาตุเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นที่อยู่ตรงที่ศูนย์ขายสินค้าที่ระลึกหรือสินค้าโอท็อปตรงนั้นเลยครับ แล้วก็จะอยู่ด้านหน้าที่ริมถนนนะครับ ของหน้าวัดพระธาตุก็มีด้วยครับ ที่ถนนเขาเรียกถนนราชดำเนินครับตรงนั้นครับ นะครับ หน้าพระธาตุเลยครับ นะครับริมรั้วของวัดพระธาตุครับอิสลามสามารถที่จะซื้อตรงนั้นก็ได้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องชาวอิสลามครับ ต้องการจะทานมังคุดคัดครับ สามารถซื้อตรงนั้นได้เลยครับ ไม่ต้องเข้าไปในวัดก็ได้นะครับ พี่น้องอิสลามบางทีท่านใส่ผ้าคลุมแล้วเดินเข้าไปในวัดบางทีเดี๋ยวคนอื่นเขามองว่าไม่สุภาพอะไรแบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วคือพี่น้องอิสลามสามารถเข้าไปในวัดได้ครับ เดินบริเวณวัดได้ครับ ไม่ต้องเข้าไปในโบสถ์อะไรแบบนี้นะครับ สามารถเข้าเดินในบริเวณวัดได้ครับ ไกด์นำเที่ยวบางกรุ๊ปทัวร์นะครับ ไกด์บางเที่ยวบางกรุ๊ปทัวร์เป็นไกด์นำเที่ยวที่เป็นอิสลามครับ แนะนำวัดครับ อธิบายวัดดีกว่าไทยพุทธบางคนอีกครับ จริงๆครับ ไกด์นำเที่ยวที่เป็นอิสลามครับ ใส่ผ้าคลุมหัวโพกหัวเรียบร้อยครับ แล้วเดินแนะนำวัดต่างๆครับ รายละเอียดยิบเลยครับ ดีกว่าไทยพุทธอีกครับ ในการอธิบายรายละเอียดของวัดต่างๆ ที่นำไกด์นำเที่ยวไปครับ จริงๆครับ จริงๆครับ ผมเจอมาแล้วครับ นะครับ ผมไปเจอ ผมไปยืนฟังอยู่แล้วครับ ผมใส่แมสนะครับ ตอนที่ผมไปน่ะ ผมไม่บอกว่าที่ไหนครับ นะครับ ผมไม่บอกว่าจังหวัดไหนนะครับ ผมใส่แมสครับ แล้วเขาไม่รู้หรอกว่าผมเป็นใคร เพราะเขาไม่เห็นหน้าเต็มๆนะครับ จริงๆครับ อิสลามเป็นไกด์นำเที่ยวครับ เที่ยวชมวัดและอธิบายรายละเอียดของวัดครบองค์ประกอบดีกว่าไทยพุทธบางคนซะอีกครับ จริงๆครับ จริงๆนะครับ พี่น้องอิสลามครับสามารถที่จะซื้อมังคุดคัดได้นะครับ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นสินค้าโอท็อป ถ้าไปที่ตรงบริเวณหน้าวัดพระธาตุวรมหาวิหารของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ หรือที่เรียกกันสั้นๆ ย่อๆว่าวัดพระธาตุนครศรีธรรมราชครับ ไปที่นั่นก็ได้ครับ ได้กินแน่นอน ได้ซื้อกินแน่นอนครับ ราคาจะถูกจะแพงนั้นก็แล้วแต่ช่วงฤดูครับ แต่ช่วงที่เป็นช่วงฤดูของมังคุดเนี่ยนะครับ ราคาก็จะถูกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงที่เป็นนอกฤดูมังคุดนะครับ ราคาก็จะสูงนิดนึง แต่ก็ยังทานได้อยู่ครับ นะครับ ตอนนี้มังคุดคัดเนี่ยกิโลละหลายร้อยบาทอยู่ครับ นะครับ มังคุดคัดตอนนี้กิโลละหลายร้อยบาทอยู่ครับ นะครับ เป็นสินค้าโอท็อป เป็นสินค้าขึ้นชื่อจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ หาซื้อหากินได้ ถ้าไปให้ได้ถึงแหล่งที่กินเลยก็คือที่วัดพระธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ หรือวัดพระบรมมหาธาตุวรมหาวิหารของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ คือชื่อเต็มๆเลยครับ นะครับ อิสลามหาซื้อได้ที่นอกวัดนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ถนนราชดำเนินตรงบริเวณติดกับกำแพงวัดนะครับ หาซื้อกินตรงนั้นได้เลยครับ ส่วนถ้าเป็นไทยพุทธก็จะเข้าไปที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปก็ได้นะครับ ที่อยู่ในบริเวณวัดครับ ได้หมดเลยครับ นะครับ อร่อยด้วยครับ อร่อยครับ อร่อย อร่อยมากๆครับ หวานกรอบอร่อยครับ จริงๆครับ แช่แข็ง แช่น้ำแข็งไว้ให้เย็นนะ โอ้ย กินกรอบเลยครับ กรอบอร่อยหวานมันครับ อร่อยมากครับ ต้องไปซื้อครับ ลองดูสักครั้งหนึ่งครับ ไปนครศรีธรรมราชดูครับ อำเภอเมืองครับ ตรงนั้นครับ ตั้งแผนที่ GPS ก็ได้ครับ วัดพระบรมธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช หรือตั้งแผนที่ว่าวัดพระธาตุนครศรีธรรมราชครับ ไปถึงเลยครับ นะครับ ไปตามถนนราชดำเนินก็ได้นะครับ อยู่ตรงบริเวณถนนราชดำเนินครับ ตรงนั้นครับ นะครับ เรื่องของมังคุดคัดนะครับ ตอนนี้ฝากพี่น้องประชาชนครับ เวลาจะสั่งซื้อมังคุดคัดมาทานที่บ้านนะครับ ท่านจะต้องดูดีๆครับ เก็บเงินปลายทางก็ได้ครับ สะดวกและรวดเร็วที่สุดดีที่สุดครับ ปลอดภัยที่สุดครับ เก็บเงินปลายทางก็ได้ครับ ถ้าโอนเงินไปก่อนเนี่ยเดี๋ยวบางทีเจอเพจ Facebook ปลอมที่หลอกขายมังคุดคัดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นกลุ่มของบุคคลจากจังหวัดอื่นนะครับ แล้วแอบอ้างว่าเป็นมังคุดคัดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ นะครับ ตอนนี้ก็คือมีการประกาศเตือนจากทางเพจของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ ว่าระวังกลุ่มมิจฉาชีพที่แอบอ้างนะครับ สร้างเพจ Facebook ปลอมขึ้นมาเพื่อหลอกขายมังคุดคัดนะครับ ว่าเป็นของจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ หลายๆท่านก็ตกเป็นเหยื่อเรียบร้อยไปแล้วนะครับสูญเงินไปแล้วเรียบร้อยครับหลายๆท่านนะครับ เพราะฉะนั้นเทปนี้มาบอกกล่าวเตือนภัยพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าตอนนี้กระแสของมังคุดคัดมาเป็นกระแส fever แล้วครับ นะครับ ไปหาดูทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่ากระแส fever คืออะไรนะครับ นะครับเรื่องของมังคุดคัดนะครับเป็นของดีสินค้าโอท็อปจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ